สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ้อกับพี่น้องอีกคือเก่านะครับ นี่พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ เพิ่นปลูกข้าวโพดนะครับ ต้นนี้ก็เป็นพันธุ์น้องใหม่นะครับ เพิ่งเห็นนี่กันนะครับ เป็นพันธุ์ไพโอเนียนะครับ p3875 นะครับ ในเพิ่นปลูกอยู่นี่นะครับ น่าจะเป็นแปลงสาธิตครับ ตัวนี้เป็นแปลงใหญ่แฮงนะครับ เนื้อที่ประมาณ 5 ไร่นะครับ ปลูกเต็มเบิดเลยครับ นะครับ กำลังเกิดนะครับ เพิ่นปลูกแบบแถวเดียวเลยนะครับ บ่แม่นแถวคู่นะครับ การปลูกก็คือ เป็นแถวไผแถวมันยาวสุดเลยครับ แล้วก็สิมีร่องน้ำนะครับ คั่นอยู่เป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ ตัวนี้เพิ่งปลูกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ มันกำลังใหญ่ มันกำลังออกมาพอดีนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆ ว่าเพิ่นปลูกแบบใดแหน่นะครับ เป็นแปลงใหญ่นะครับ แปลงยาวเลยครับ ผมมาบ่ทันตอนเพิ่นปลูก เพิ่นปลูกแล้วนะครับ จั่งมาเห็นนะครับ เป็นแปลงค่อนข้างใหญ่นะครับ แปลงนี้ ไพโอเนีย p3875 เมล็ดพันธุ์ลูกผสมนะครับ นี่ปลูกนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ ใกล้ๆ นะครับว่าการปลูกเพิ่นปลูกลักษณะแบบใดนะครับ เป็นปลูกเป็นหลายแนวนะครับ ตัวนี้เพิ่นจะเป็นแถวยาวนะครับ สุดเลยนะครับ ปลูกไว้ แล้วก็ตัวนี้เป็นแถวสั้นนะครับ นี่เพิ่นปลูกไว้ เป็นแถว เป็นแถว สังเกตแล้วระยะห่างเพิ่นนี่สิบ่ห่างแฮงนะครับพี่น้องครับ ประมาณ 60 กว่าๆ นะครับ บางอันก็ห่าง บางอันก็ถี่นะครับ เป็นลักษณะแถวเดียวนะครับ อยู่นี่ตอนนี้เพิ่นบ่มีระบบน้ำนะครับ เพิ่นก็อาศัยน้ำฝนนะครับ ฝนเพิ่งตกมาใส่เมื่อคืนนี้ครับ ยังซุ่มอยู่นะครับ พอดีเลยนะครับ กำลังแตกยอดนะครับ เกิดเกือบคู่เม็ดนะครับ เราจะสังเกตเบิ่งนะครับ เกิดก็คือหลุมนะครับ บางหลุมก็สองต้นนะครับ บางหลุมก็ต้นเดียว กำลังออกมานะครับ ดินเพิ่น แถวก็บ่ได้ซื่อนะครับ เพราะว่าลักษณะการปลูกคือใส่คนยู้เอานะครับ เป็นแถวเป็นแถวไป กำลังเกิดพอดีนะครับ ต้นนี้ก็เป็นแปลงใหญ่นะครับ ดินอยู่นี่ก็เป็นดินลักษณะดินทรายนะครับ ดินล้วนปนทรายนะครับ นี่มาเบิ่ง ต้นนี้จะเป็นร่องน้ำเพิ่นนะครับ เฮ็ดร่องน้ำไว้ทางกลางพอดี นี่ครับ ถือว่าเป็นแปลงใหญ่นะครับ ร่องน้ำเพิ่นแบบเว้นไปไกลแฮงนะครับ หลายแถวจะมีร่องน้ำเทื่อหนึ่งนะครับ โอ้ ตอนนี้บ่ทันเห็นวางระบบน้ำนะครับ เพราะว่าบ่แน่เพิ่นอาจจะมาวางระบบเป็นสปริงเกอร์นำก้นก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เห็นเป็นร่องน้ำอยู่สองร่องนะครับ พี้ร่องหนึ่งนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง ดินเพิ่นนวลดีแฮงครับ ใส่รถตีหลายรอบอยู่ นี่อีกร่องหนึ่งนะครับ สุดลูกหูลูกตานะครับ แถวนะครับ ประมาณ 60 กว่าๆ นะครับ สังเกตจากสายตานะครับ สุดเอียดเลียดเลยครับพี่น้อง งามแฮง ถือว่าเป็นออกเสมอดี ออกคู่หลุมนะครับ แสดงว่าเมล็ดพันธุ์มันก็ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ ไปดูมา ระยะห่างระหว่างแถวนี่จะประมาณ 60 นะครับ ระหว่างต้นนี้ พี่น้องว่าจักเที่ยวครับนี่ครับ ก็ถือว่าถี่อยู่นะครับ บ่ได้ห่างแฮงนะครับ ระหว่างต้นมันนะครับ บ่มีหญ้าจักเม็ดนะครับ ถือว่าเตรียมดินนี่ดีนะครับ แปลง เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตแปลงนี้ให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ เบิ่งพัฒนาการของมันนะครับ เป็นพันธุ์น้องใหม่ <coughs> บุญไพโอเนียนะครับ ไพโอเนียเนี่ยเป็นตระกูลที่เพิ่นว่ามักจะออกสองฝักนะครับ ที่ผมเคยไปถ่ายจะมีแปลงหนึ่งนะครับ ที่มีต้นหนึ่งมีสองฝักถึงสามฝัก มันจะหลายฝักในต้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าต้นนี้บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ อาจจะเป็นพันธุ์ที่เพิ่นนำมาทดลองให้พี่น้องเบิ่ง ถือว่างามของเพิ่นนี่ครับ สุดลูกหูลูกตาเลย